รอคอยแสนนาน
แม่
ได้ครับ
เฮ้ย
แล้วน่าไป
เฮ้ยใจเย็นเลย
ได้โบชัวร์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชายฉันบอก
แบ็คแฟนครับ welcome back ครับ
แกงพี่โอนมาเขาฝากไว้แต่ว่าแกงมาสายอ่ะ
แกงมาสายตื่นสายเหรอ
นิวยอร์กสนุกไหมครับนิวยอร์ก
มามาช้า
อะไรครับ
ทำไมมา
เขาเลื่อนเวลาเป็นบ่ายโมง
อ๋อ
นิวยอร์กสนุกไหมครับ
มากครับ
ลงกี่โมง
ครับ
ครับผม
เอ้ยเดี๋ยวแกงลงกี่โมง ลงกี่โมง อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
บ่ายสองครับ
บ่ายสอง
ฮะ
ใช่ครับมาคุยข้อมูล
พี่พี่ฝาก
อย่าเพิ่งดิ
ไปไหนต่อปะคะ
เดี๋ยวเจ๊อ้อมมารับครับ
อ๋อ แล้วจะมีเวลาให้เซ็นไหม
ตรงนี้แหละ
โอเคจ้ะ เดี๋ยวไว้เจอกัน
ทำไม
ได้ได้ครับตอนขาลงแล้วกัน
ค่ะ
โอ้โห กินได้ไหม
ดูครอบครัวขำหรือเปล่า
เฮ้ย ดีกว่า
บ๊ายบาย โอ้ยจะล้ม
เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
เดี๋ยวเจอกันนะ
จ้า
พี่ชาย พี่ชาย
อุ้ยอุ้ยโทษโทษ เหนื่อยจริง พี่ชายทุกคน
ตะกี้ฟ้องพี่ไม่ว่าแกมา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จ้าเจอกัน
พี่ท่านมา รอนะแก้มาเจอกันเป็นไงบ้าง
พี่ชาย
พี่ชาย